อันนี้อะไรอ่ะไอพี
ฮะ
อ๋อจับผ้าเหรอ
จัดท่าให้ดูประมาณ
อ่า
นี้
กูกำลังนึกอยู่ว่าตัวกู
ที่เที ยกำลังวาด
ชอบท่าอะไร
แล้วก็จะมีดวงไฟอยู่
ว่าตัวจริงๆอ่ะข้างนอกจอว่ากูชอบทำท่าประมาณไหน
งั้นก็กำหมัดไปเลยแล้วกันอ่ะซัดหน้าพี่อะนั่นน่าจะชอบอยู่
ไม่เอาไม่เอา
ก็อารมณ์แบบเนี้ย
<laughs> Yeah, boy.
ต้องเอานิ้วเรียงชิดติดกันหมดเลยนะข้างนู้นอะโอเคให้กูด้วยเออโอเคก็โอเคเอา
เปล่ากูแค่ลองปรับเฉยๆ
อ๋อ
กูลองปรับเล่นๆ
ข้างเมื่อกี้เอานิ้วแบบเรียงชิดติดกันไม่ห่างเลยอะข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เอ้ยขวาดิเออ เดี๋ยวเพื่อนนิ้วกูไม่สามารถบิดได้ขนาดนั้นไหมกูตึงแขนเลยแหละ
เฮ้ยไอ้ต๊อปท่านั้นมัน
อะไรวะ เอาก็มึงบอกให้กูทำอ่ะ
ไม่เอาไปพูดไม่เอาไปพูด
กูนึกถึงท่าของเซนเซย่าเลยอะ
ข้างนี้แหละ
พระพุทธวงศ์กลางธรรมจักร
ล่าสุดเหมียวเหมียวบอกว่าอีกไม่นาน
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่คืออยากได้แบบแนวแบบไหนท่า
เออเออ ที่กูบอกไปมึงก็ไม่ทำ มึงก็ทำแต่ลำไทเก๊ก มึงต้องการอะไร กูบอกมึงแค่ว่าเอานิ้วเดิมแล้วก็พาดไปตรงไหล่ข้างแค่นั้นน่ะ
แล้วมึงโบกมือ bye bye ใครโบกข้างหลังด้วย
กู
ก็กูเทสท่าอยู่ไง <laughs>
อ่ะเอาเป็นว่ากูขอเป็นคนแล้วกันธรรมดาทำอะไรครับเออกูรีบ แล้ว
พอเถอะครับอย่าหาทำ
ใคร ร่างกายเป็นซึ่งหน้า <laughs> เรียบร้อยกูกดแล้วด้วยรายงาน
ใจเย็น
พอเถอะครับอย่าหาทำ
จะได้เห็น นี่ทุกคนในดิสจะได้เห็นการกระทำของ
<laughs> Yeah, boy.
มึงโดนกูแน่
อะไรวะเนี่ย
<laughs> อันตราย ต่อร่างกายโดยซึ่งหน้า
เฮ้ยตายแล้ว
เอาชิปหายกูบอกให้กดถัดไป
แต่ตอนนี้ฟาดไป3 ชั่วโมงแล้ว
น้องก็ถามขำน้องแข็งดูแล้ว
เกมบอกถัดเลย ไอเกมยุกูอะ มึงเป็นภัยอันตรายต่อร่างกายโดยซึ่ง แน่
ต่อต้านสิต่อต้านสิ
โอ้ยน้องแข็ง แข็งเอ้ย